สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาที ปุ้ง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  ปุ้งนะครับนะ วันนี้หลายปุ้งแน่นอนนะครับหลายปุ้งแน่นอนเพราะว่ามีข่าวเยอะมากๆแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยนะครับนะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะทุกคนนะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยครับกับ PK24 นะครับผม PK24 นะพี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็แอดไลน์ไปได้เลยครับผมที่ @PK24 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะทุกคนนะโอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าวันนี้ข่าวเยอะนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็อันแรกเลยนะครับนะเรื่องแรกก็นี่เลยครับอย่างที่เห็นในภาพกันเลยนะครับเดแคลนไรซ์นะก็คว้ารางวัลนะครับผมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนไปได้สำเร็จนะครับผมนะเย่ ก็ยินดีกับไรซ์ด้วยนะครับนะ Rice Rice Baby นะครับก็นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมนะครับนะเดแคลนไรซ์ก็ผงาดนะครับผมคว้ารางวัลนี้ไปนะครับเหนือพวกบุกโยซาก้านะซาลีบานะครับมากมายที่เข้าชิงกันมานะครับ แต่ว่าเป็นเดแคลนไรซ์ที่ได้รางวัลนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็เหมาะสมนะเหมาะสมมากๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลมา เอาจริงๆมันก็ตั้งแต่นัด Community Shield แล้วใช่ไหมนะครับที่เดแคลนไรซ์เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับนะซึ่งก็โดดเด่นเล่นได้ดีมีผลงานจับต้องได้นะครับผมว่าแฟนปืนหลายคนเนี่ยน่าจะเสียงไม่แตกเนาะเห็นพ้องต้องกันนะครับนะว่าไรซ์เนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงประตูสำคัญในเกมกับแมนยูล่าสุดด้วยนะครับนะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ประตูนั้นของไรซ์จริงๆเนี่ยนะครับ ก็พูดเลยว่าผลการแข่งขันเนี่ยคงจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนใช่ไหมนะครับซึ่งก็พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับที่เดแคลนไรซ์จะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนไปครองนะครับก็เป็นคนแรกของสโมสรนะใน ฤดูกาลนี้นะครับนะก็ยินดีกับเดแคลนไรซ์ด้วยนะครับเย่ เก่งมากๆเก่งมากๆนะโอ้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็ทีนี้นะครับนะหลังจากที่เดแคลนไรซ์ได้รางวัลนี้นะครับนะก็มีบทสัมภาษณ์ของเดแคลนไรซ์นะ ที่เขาพูดถึงอาร์เตต้าไว้เหมือนกันนะครับนะโดยเดแคลนไรซ์ก็บอกว่านะครับผมเนี่ยก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาร์เตต้าคือกุญแจชิ้นสำคัญนะครับหรือว่า key man นะครับที่ทำให้ผมนะตัดสินใจย้ายมาอาร์เซนอลนะครับผมมีช่วงเวลาที่ดีมากๆที่ได้คุยกับเขานะครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับเขาผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยากที่จะ ดูแลผมนะครับเขาจะทำให้อาชีพของผมพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะครับวิธีที่เขาพูดออร่าของเขา passion ของเขามันสมองของเขาในการเห็นเกมมันเป็นอะไรที่มันวิเศษมากๆและผมชื่นชอบมันจริงๆผมมีความสุขมากๆกับการตัดสินใจครั้งนี้ของผมมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน นะครับนะก็นี่เป็น บทสัมภาษณ์ของเดแคลนไรซ์นะครับนะก็น่ารักมากๆเนาะเดแคลนไรซ์ก็ เป็นดีลที่ดีนะครับเริ่มต้นได้สวยมากๆก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในอนาคตนะครับนะก็ยินดีกับเดแคลนไรซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ มากันที่ข่าวทีมเราอีกอันนึงนะครับก็อันนี้เป็นเด็กดาวรุ่งเนาะเป็นทีมอาคิโนล่านะครับนะซึ่งคนนี้ผมเองก็เคยนำเสนอข้อมูลของน้องไปบ่อยๆนะครับทีมอาคิโนล่าเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับนะเป็นเด็กดาวรุ่งจากสเปอร์นะครับที่เราเนี่ยไปดึงตัวมาจากสเปอร์ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ มีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาชุดใหญ่สักทีนะครับนะ คือผมมองว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยนะครับเป็นกองกลางตัวรับสไตล์ hard man นะเข้าบอลหนักดุดันนะครับ ผมว่ามันก็น่าสนใจนะแล้วก็ดูเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยทีมเราอาจจะยังไม่มีด้วยนะครับแต่ว่าก็ สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันนะครับนะก็เลยทำให้ล่าสุดนะครับทีมมาคิโนล่าก็ได้ย้ายออกจากสโมสรเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็เป็นการย้ายถาวรด้วยนะไม่ใช่การยืมตัวแต่อย่างใดนะครับโดยในครั้งนี้นะทีมมาคิโนล่าก็จะย้ายไป โอ้กาตาร์เลยนะครับนะอัลบินดานะครับไปอยู่สโมสรอัลบินดาที่กาตาร์เลยนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของน้องแหละนะครับเราจะได้ไปอยู่กับสักทีมจริงๆที่ได้ เล่นชุดใหญ่สักทีนะครับนะก็แสดงความยินดีกับทีมมาคิโนล่าด้วยแล้วกันนะครับนะสู้ๆนะเอาใจช่วยเสมอนะครับนะ แล้วก็ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับนะก็สโมสรเรานะครับอาร์เซนอลก็ได้เมื่อคืนมีการประกาศรายชื่อนะครับผมนักเตะ 25 คนที่จะลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็มันต้องส่งรายชื่อใช่ไหม25 คนนะครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันใช่ป่ะว่าเดี๋ยว กลางสัปดาห์หน้านะครับก็เราก็จะเตะแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับในรอบ 7 ปีนะตื่นเต้นเหมือนกันเมื่อคืนนี้ก็ได้มีการส่งรายชื่อไปทั้งหมด 25 คนนะครับนะก็จะประกอบไปด้วยดังนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะมีอารอนแรมเดลนะครับดาบิดลายาแล้วก็เจมส์ฮิวสันนะครับกองหลังนะครับผมก็จะมีเซดริกโซเลสนะลีโนซูซ่านะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุ โอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับเบนไวท์กาเบรียลมากาเยสยาคุบคิวิออร์วิลเลียมซาลิบานะครับกองกลางก็จะมีเอลเนนี่นะครับนะมีจอร์จินโยมีปาเตนะครับมีเดแคนไรท์มาตินเอเดกาดไคฮาแวตฟาบิโอวิเอล่าแล้วก็เอมิลสมิธโรนะครับส่วนกองหน้านะก็จะมีเรนโดทอสซานะครับบุกโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่ริดเนลสันเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับนะส่วนคนอื่นๆนะครับที่ไม่มีชื่อในครั้งนี้นะ ต้องบอกว่าเขาก็จะไปอยู่ในส่วนของ B list นะครับ A list เนี่ยก็คือจะเป็นนักเตะที่ต่างชาตินะครับผมรวมไปถึงนักเตะที่มีอายุเกินค่ากำหนดนะครับนะก็จะมาอยู่ใน A list ก็หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือตัวหลักนั่นแหละนะครับนะซึ่งข้อสังเกตใน A list ครั้งนี้นะครับก็คือ 1 เยเลียนทิมเบอร์ไม่มีชื่อนะครับนะเพราะว่าทิมเบอร์มีการบาดเจ็บหนักเนาะแต่ก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าสมมติในท้ายที่สุดแล้วนะครับทิมเบอร์เกิดรักษาตัวเองได้เร็วกลับมาได้เร็วนะครับแชมเปี้ยนลีกก็จะมีช่องว่างนะครับมีโอกาสในการเปิดให้ส่งรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะส่วนนักเตะดาวรุ่งนะครับนะอย่างเจมส์ฮิวสันแล้วก็ลีโนซูซ่าเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าเป็น2คนนะครับที่ อาร์เซนอลนะครับอาร์เตต้าเนี่ยเลือกใส่มาใน A list เลยนะครับทั้งที่จริงๆแล้ว 2 คนเนี้ยก็สามารถอยู่ใน B list ก็ได้นะครับแต่ว่าอาร์เตต้าใส่มาใน A list นะครับก็แปลว่า มันพอจะคาดการณ์แล้วกันนะครับพอจะคาดการณ์ได้ว่าอาร์เตต้าน่าจะมอง 2 คนนี้เนี่ยมีบทบาทนะครับมีบทบาทในทีมแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยเนาะแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนคนอื่นๆนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอีธานเอ็นวาเนลี่นะครับลูเอลวอเตอร์เนาะคาวไฮอามาริโอเคอร์เซอร์ดูเบอรี่ไมลูอิสควอรี่นะครับแบลลี่อิบราฮิมและอีกมากมายเด็กดาวรุ่งต่างๆเนาะเหล่านั้นนะครับจะอยู่ในรายชื่อของ B list นะครับซึ่ง B list เนี่ยนะฮะสามารถส่งรายชื่อได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับเด็กดาวรุ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ ได้ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกหมดนะครับอยู่ที่ว่าพี่ต้าจะใช้หรือเปล่าเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายชื่อแชมเปี้ยนลีกนะครับนะก็สัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวจะมาลงเล่นกันแล้วนะครับนะก็รอลุ้นรอดูกันนะทุกคนนะ นี่25 คนนะครับ โอเค ทีนี้ข่าวทีมเราหมดแล้วนะครับก็มาข่าวทีมอื่นบ้าง แม่ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มัน แม่มันน่าตีจริงๆนะพอป็อกบานะล่าสุดก็เอาอีกแล้วนะฮะพอป็อกบานะครับนะก็มี Official Segment นะครับนะจากสโมสรจูเวนตุสนะครับว่าพอป็อกบานะจะโดนแบนนะครับโดนแบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะหลังจากเขา ตรวจสอบนะครับการใช้สารกระตุ้นนะครับ ไม่ผ่านก็คือมีการตรวจสอบแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีสารอะไรบางอย่างแปลกๆในร่างกายนะครับนะก็เลย ให้เป็นโดนแบนไปก่อนนะครับซึ่งก็ในครั้งนี้มันก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องรอดูไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะว่าไอสารที่เขาใช้เนี่ยมันคืออะไรนะครับตอนนี้มันมีหลายกระแสมากมายนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นยานอนหลับนะครับเอเย่นของป็อกบาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่มีอะไรเราต้องรอการวิเคราะห์รอการตรวจก่อนตอนนี้เรายังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับและเราก็ไม่ต้องการบิดเบือนข้อมูลแต่อย่างใดนะครับแล้วเขาก็รับประกันได้ว่าป็อกบาไม่เคยมีการใช้สารกระตุ้นนั่นนู่นนี่มากมายนะครับอันนี้คือเอเย่นแต่ว่าใน segment ของสโมสรเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทดสอบแล้วมันไม่ผ่านนะครับก็เลยต้องแบนไปก่อนนะครับนะซึ่งก็ ไม่รู้ว่าป็อกบาจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกันนะครับน่าเสียดายมากๆนะฝีมือมันเก่งจริงๆแต่มันชอบมีอะไรแบบเนี้ยแปลกๆนะครับพอป็อกบานะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เฮ้ยป็อกบาเอ้ยนะครับ แล้วก็มากันที่โอลิมปิกลียงนะครับนะก็มีการประกาศ Official เรียบร้อยแล้วนะครับนะกับการปลดโรลองบองนะครับนะออกจากตำแหน่ง head coach นะครับโรลองบองก็อดีตกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสนั่นมากมายนะครับตำนานฝรั่งเศสคนหนึ่งเลยแหละนะครับก็โดนปลดเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ลียงก็ว่างงานอยู่นะกุนซือว่างงานอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครต่อไปนะครับก็มีหลายชื่อมากมายนะครับนะมีแกมพอตเตอร์ด้วยนะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นใครนะครับนะกับลียงเนาะ แล้วก็อ่ะมากันที่ข่าวสุดท้ายนะครับก็หลังจากมีข่าวกันอยู่หลายวันนะครับเมื่อเช้านี้ล่าสุดก็เดินทางไปถึงกาตาร์แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับมาโก้เวลตินะกองกลางตัวเก่งเลยนะครับนะของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็กำลังจะย้ายไปอยู่สโมสรอัลอาราบีนะทีมในลีกกาตาร์นะครับไม่ใช่ซาอุนะเป็นกาตาร์นะครับก็เวลติก็กำลังจะย้ายไปอัลอาราบีเนาะส่วนการเปิดตัวยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกินวัน2วันก็คงจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับนะกับมาโก้เวลตินะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารประจำวันนี้เนาะก็อย่างที่บอกก็จะรวบรวมมาให้เฉพาะที่มันแบบน่าสนใจจริงๆแล้วก็ที่มันรู้สึกว่าเอามาพูดคุยกันต่อเป็นเรื่องได้นะครับนะโอเควันนี้ก็วันอังคารนะครับนะวันที่2ของสัปดาห์แล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ไปทำงานนะครับนะขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีขอให้เจอสภาพอากาศที่ดีนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันกวนใจเลยนะครับนะขอให้เป็นวันที่ดีมากๆของทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันได้ตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับทุกวัน 1 ทุ่มตรงเนาะตอนเย็นวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามารอติดตามไปด้วยกันนะครับนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนนะไปแล้วบ๊ายบาย